กูเล่นด่านนี้มาจนเบื่อแล้วเนี่ย
ทำไมเอ้ยตก เจ้าฟาร่าเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
<laughs>
เอากับมึงเนี่ยแหละตัวเดียวเนี่ย
ฆ่าฟาร่าได้ยังบอล
ยังแต่ฆ่าไรฮาร์ดได้แล้ว
กูไม่เข้าใจว่า
โอ้ข้างนอกมีบัตชั่น
มันริปเปอร์ทำเหี้ยอะไรอยู่ ไรฮาร์ดแม่งวิ่งเร็วกว่าดีว่าได้ไงวะ
เออ
No. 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 Hell no.
โอ้
เหี้ย
93แล้ว93แล้ว
พาแม่งไม่หายไปไหน กูไม่ปล่อยมึงหรอกนะ กูไม่ปล่อยมึงหรอกนะ
ไป
ว่าด่านนี้ที่แอบแม่งน้อยเหี้ยๆ เฮ้ย แม่งมีที่แอบเกรียนๆด้วยว่ะไอ้สัตว์
ขับจอเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสไนป์สัตว์ ขอสักครู่ ขอเปิดกล่องก่อน อะไร
ได้ตัวอะไร
มึงอุตส่าห์ได้
ไม่ต้องร้อง
skin มามึงก็ไปสุดหน่อยดิ
5, 4, 3, 2, 1. Attack commence.
ดักอีก มาทำไมไป ตายซะไป ทะลึ่งมาเล่นด้านหน้า เออไอ้เหี้ย อะไรวะ ไอ้สัตว์นัดเดียวเข้าหัว พ่อมึงเถอะ เอายังกูมีไดแล้วนะ ไปบุกด้านหน้ากันนิดเดียวจะกระโดดจากด้านบนไปบอล ตายแน่มึงบอล
ตายดิ
ไอ้เหี้ยสไนไอ้สัตว์
คือ ตอนเนี้ยกูต้องเอาฟาร่าให้ตายก่อน ถ้าฟาร่าตายกูจะเอาสไนได้ เนี่ย
ไม่สะกิดหาอะไรมันเพิ่งจะเห็นกูอยู่หลังหิน
Hi.
ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยสไนมึงก็แม่นเกินไปดิบางที แม่นเกินไปแบบว่าบอล
โคตรแม่น เนี่ยทั้งสไนทั้งฟาร่าเลยไอ้เหี้ย เข้าไม่ได้เพราะสไนทั้งฟาร่า
ไม่มันไอ้เหี้ยแม่งแม่นเกินไปเปล่าวะไอ้สัตว์ ด้านหลังไอ้เหี้ยไม่เห็นเว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
อ๋อ มันยึดเลน
สไน
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย สัตว์ วิ่งซิกแซกยิงสามนัดโดนสามนัดกูละเชื่อเขาเลย น้อย ใครล้ากูอีกอะ เยี่ยบอล
อะไรป้อมกูเอง
ล้ากู
ก็แค่ป้อม
เอ้า โอ้โหพี่ชาย มาเล่นเหมยซ้ำกูแล้วยังจะมาล้ากูอีก ระเบื่อว่ะ อ้าว เฮ้ย
เอาเทเซอร์อะไรจะเข้าไปลึกขนาดนั้นเพื่อน
เหี้ยแม่งน่ารำคาญว่ะเทเซอร์
มันถือกูไม่ได้ดิ
กูหาเทเซอร์ไว้ อุตส่าห์แปะระเบิดติดตัวกูกูยังเสือกรอดมา
เทเซอร์อยู่แถวเนี้ย
กูก็เปิดสวยแล้วกัน โอ้โห แม่งมีอันติกันเกือบทุกคน ทำไมเมอร์ซี่ไม่ชุบกูวะไม่เข้าใจ
Surprise, mother.
ทำไมกูว่าหลังๆกูเริ่มจะยิงแม่นขึ้นแล้ววะ อุ้ยอุ้ยเต็มเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย3-4 ตัวพลาดเฉยๆ แค่กระสุนมันพลาดไปโดนไอ้นั่นแล้วเข้าหัวมันเลยเกือบตาย ตาย เข้าหัวว่ะ
Come on, everyone, just a little bit longer.
โอ้ยเอาสักคิวเลยฮะ เฮ้ย น่าจะต่อเวลาอีกสัก10 วิ น่าจะต่อเวลาอีกสัก10 วิ <laughs>